สวัสดีจ้าไทยอีสานบ้านเฮาเด้อจ้าเด้อมื้อนี้เส้นหญิงพาพี่น้องมาพบพ้อกับพี่น้องพี่ละอยู่ทางท่าเครื่องเฮาพี่เด้ออำเภอโนนสังพี่ละพี่น้องมาเบิ่งการยกยอปลาซิวแก้วจ้าพี่น้องบรรยากาศจ้าตอนบ่ายๆจ้าพี่น้องเฮาก็มาหลายจ้า
เบิ่งดังได้ก็บ่ได้ยินเสียงดังวือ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 
อันนั้นแถวฟัง นี่เราก็ได้หลายเติบแล้วจ้านะจะเป็นปลาซิวแก้วสวยงามขนาด มาแต่มื้อเช้าแม่นบ่พ่อพ่อคือแม่
เพิ่น
แม่บ่
เขาจะมายกแข้งเพิ่นซื้อ
โอ้ยอีแม่ มาสุกแทนอีพ่อแววเนาะเพิ่งยกมันบ่แม่
อ่า อืม
ได้บาทหนึ่งบ่เนี่ย
เพิ่นสิยกบาทหนึงนั่นล่ะ
โอ
แม่แม่ยกได้แม่เอาไปใส่ถุง
้ โอ้ป๊าดปลาสะทุง
หมานบ่เรียน
อืมนั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้วโอ้ปลาสะทุงสองจ้าสองอืมตรงกลางบ่เห็นแล้วจ้าเฮ้ยโดดแล้วจึ๊บเด้
สี่ค่ะ
นะไว้เก็บเอาเนาะแม่เนาะสำเร็จก็ไข่อยู่
ถ้าหนึ่งวันลากขึ้นก็ไหวนะนี่บ่ขึ้นกัน
พี่น้องโอ้
โอ้บาดนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปเอาคักๆเพิ่นอันไปสองหม่องสามหม่องนี่ดอก
มึงอย่ามาซ้ำเติมกูหลายหนู
ขึ้นหันลงหนีอยู่
ซ้ำเติมตอนได้ปลาใครอยู่เด้ซ้ำเติมตอนว่าได้ปลานี่ติ
สมกับเพิ่นหายืนให้อยู่ดอก
เออ
ก่อนน้องตัวเนี้ย
บาทเดียวหนึ่งกิโล
อาจ
รอเวลานี่มันโดนแล้ว
มันต้อง มันต้องโจรบ่
จนมาหน้ายายดากูว่าขี่สวยไง
อืมคักๆเนาะ งามเด้เนาะแม่เนาะ ครึ่งโลบ่เนี่ย
บ่เครื่องอยู่ติ